Children playing games.
Like, follow, notifications.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม YouTube War เป็นเวอร์ชั่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะยังไม่ได้ดู อันนี้เจ้าแจ็คนะฮะ เข้าเกมเลย อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะฮะ มีอัปเดตก็คือกินข้าวได้นะฮะ คือกินข้าวได้แต่วันนี้ยังไม่ให้กินข้าวให้ดูนะฮะ เกมจะโหลดนานนิดนึงนะฮะ ถ้าเกมโหลดนานขออภัยนะฮะ โอเคเข้ามาแล้ว ในบ้านก็เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือทีวีเปิดได้ เพิ่งรู้เนี่ยที่ทีวีเปิดได้อะ เอาประกาศจับ ทั้งสองคนเลยเนี่ย ขี้ริวกับเจ้า Richie โฆษณาแดกอะไรไม่รู้ โฆษณาอะไรเนี่ย ปิดทีวีไปดีกว่า กดแผนที่เหมือนเดิม อันนี้คือซื้ออาวุธเตรียมไว้แล้วนะฮะ คือซื้อตั้งแต่เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะ กระบอง โอเค ใช้มือดีกว่า ขึ้นรถไป ขึ้นรถ ทุกคนเคยเล่นเกม YouTube War เปล่าฮะ สำหรับโอมเคยเล่นมาแล้วหนึ่งครั้งนะ แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นพังแล้วนะฮะ ก็เลยกลับมาเล่นนะฮะ เพราะว่าเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของพี่ผมเองนะฮะ ระเบิดสูงๆ ตอนแรกที่เล่นช่วงแรกๆ ตอนแรกก็คิดว่ามันคือระเบิด ไปไปมามามันคือระเบิดดิ่งดึงนี้เอง โอ้ยิงปืนไป ยิงยิงยิง ไม่ยอมตายแฮะ เปลี่ยนปืน ยิงไม่โดนนะครับ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ก็จำนี่แหละ เฮ้ย ขออภัยด้วยครับที่เกมแหลกนะฮะ อ่ะ ยิงไป เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ไป ตำรวจมาเฉยเลย ตำรวจ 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 อย่า อย่า เอ้า ตำรวจโดนชน อ้าว ตำรวจโชคร้ายหน่อยนะฮะ เสียใจด้วยที่ตำรวจโดนชน โอเค เอานี่ไปกินฮะ เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน ยังมาอีกเนี่ย อ่ะ ตายไปด้วยกันละกัน มา นี่เลยเหรอ อ้าวโดนรถชน อ่ะทีนี้ก็หวานหมูแล้ว รถธนาคาร ธนาคารอย่างที่คิด ปล้นรถธนาคารนี่แหละ ขับรถไป ถ้ารถคันนี้มีในตัดก็ดีนะฮะโอ้ยดีได้ด้วยเมื่อกี้ อันนี้เป็นโหมด เป็นโหมดดีพวกดีพวกกระโดดอะไรพวกนี้แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นนะ เพราะว่า มันจะซื้อเวลาผมไว้ฮะ ขับรถไป ปั๊มน้ำมัน อัปเดตไปครั้งนี้มีรถไฟด้วยนะแต่ว่าไม่อยากขึ้นรถไฟ อัปเดตนะ โอเคติด2ดาวอยู่โอเค โอเคดาวหายไปแล้ว รถนี้มันช้ามันต้องมอไซค์เท่านั้นเอื้อ ตกรถ อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร โอเคไปหาเจ้าแม็กเลยนะ ซื้อมอไซค์สักคันก็แล้วกัน มอไซค์มอไซค์มอไซค์ โอเคมอไซค์ มอไซค์แรงที่สุด เงี้ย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 โอ้ยไม่อยากทำเสียงเฮ้ยขี้เกียจ เงี้ยว แปด เอา เดี๋ยวนะมาเจอตัวละครใหม่ มาเจอตัวละครใหม่เฉยเลย กว่าจะอัปเดตกว่าจะได้ตัวละคร มาช่วยเจ้า Richie กันละกัน เฮ้ยเมื่อกี้ลิ้นพันอีก เอ้า โอ้ใส่อยู่นู่นนี่ เอาไปเลยน่ารำคาญ มาเต้นกลางสตาร์อะไรแถวนี้เนี่ย เงี้ยวเกาะประตู โอเคมาถึงกรงแล้ว เฮ้ยเจ้า Richie อ้าวโอเคนี่ข้ามไปนะฮะ คือไม่อยากดูนานนะมันเสียเวลา โอเคไปหาเจ้าขี้ริว โอเค โอ้ยอีกนานฮะ ปล้นรถตำรวจเอาละกัน นาน อีกนานเลย ไปขึ้นรถตำรวจก่อน ไปหาเจ้าขี้ริวไม่ได้ก็ต้องขึ้นรถตำรวจนี่แหละ ไม่เหมือนในซากุระเลยอะครับถ้าหากแบบอยู่ในซากุระขี่รถตำรวจปุ๊บเราจะโดนจับนะฮะ แต่ดีเนี่ยที่อันนี้ขึ้นปุ๊บไปโดนจับแต่ถ้าชนคนโดนจับ อันนี้ซิ่งดีแฮะ ซิ่งดีแต่ในตัดน้อยอะในตัดน้อยมาก เงี้ยว แรงจริงแรงจริงอะไรของแฮ่ โอเคนี่ตำรวจไปแล้ว นั่นไงบ้านขี้ริว โอเคลงจากรถ รถปี๊ดไปหน่อย โอเคลงจากรถ ดีเจ้าลิชชี่โอเคโอเคโอเค ภารกิจแรกให้ไปเอารถของเจ้าลิชชี่นะฮะภารกิจแรก ก็ขี่รถชาวบ้านไปนี่แหละ ไปหารถที่ลิชชี่เคยไปช่วยลิชชี่ โอ้พูดผิดคน ไปเอารถของขี้ริวของที่มันอยู่ที่ สถานีตำรวจนะอ้าวชนคนไปอีกแล้ว โอ้ยชนคนบ่อยเกิน เงี้ยว หยุดทำเสียงนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ อ้าวรถติดอ้าวรถติด เออ รถติด นึกว่าต้นไม้จะแตก สุดท้ายไม่แตกพังเองรถอะ พังเองอะไรเองนักเลงพอ คันนี้แรงอะแรงกว่ารถสปอร์ตอีกอะ อันนั้นเป็นบ้านที่มีโค้ดลับอยู่นะ สตูดิโอ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีขีดไนตัสด้วยเนี่ย ไอทุกคนสังเกตไอขีดความเร็วอะมันจะมีแดงๆอะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีขีดไนตัสด้วย นี่เนี่ยเวลาฉีดไนตัสมันจะลดลงอะโอเคไปนู่นเลย โอเคนี่คือรถของลิชชี่ ขี่ไปขี่ไป รถแรงดีเด้อ นี่เมื่อกี้ผ่านไปที่อะไรเนี่ยไม่เคยมาเลยไปที่เมื่อกี้ เพิ่งรู้เนี่ยมันมีนี่ด้วย โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยขับเลยขับเลย มาจอดรถโอเค กด save เดี๋ยวหาอีกประวัติ
Three, two,
โอ้โห
one.
เกลียดที่สุดแล้วตรงเนี้ย
Go, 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 go!
เกลียดเวลาที่มันต้องแข่งรถอะ คือเกลียดมาก คือแบบยิ่งเกลียดเลยแหละ แล้วเกลียดที่สุดคือตรงไหน คือตรงนี้นี่แหละ เวลามาขับรถเร็วอะ คือมันต้องค่อยๆกดอะนะ รู้สึก จำได้ว่าที่เคย เล่นดูที่ปอ เคยช่วยRichie มาแล้ว คือมันมีภารกิจหนึ่งที่แบบ โอมอยากจะร้องไห้มากก็คือ ภารกิจที่ต้องไปฆ่าพวกเฮแก๊งนั่นน่ะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวช่วยเสร็จอะเดี๋ยวได้เจอเฮแก๊งแน่นอน แต่เพิ่งรู้เนี่ยมันมีแก๊งที่ชื่อว่าเฮแก๊งด้วย เฮแก๊งมันชื่อแก๊งอะไรวะเนี่ย เฮแก๊งเนี่ย ใครที่เคยเล่นดูที่ปอช่วยบอกทีอมงงมากชื่อเฮแก๊งคือแก๊งอะไร คือ อุ้ยชนป้าย ยิ่งชนป้ายก็ยิ่งมันก็ยิ่งซื้อเวลาเราเข้าไปใหญ่ โฆษณา KFC เลี้ยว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  แยกตกคลอง ตกคลองเรียบร้อย เวลาเหลือแค่30วิเอง โอ้โห เวลาขอให้เป็น2 ชั่วโมง 2 <laughs> ชั่วโมงยังมีเวลากว่าเลย เฮ้ยให้แค่3 นาทีกว่าเอง ไม่ใช่ดิ2 นาทีกับอีก10 วิเอ้าเกมค้างอีก10 9ชี้หายแล้ว เรียบร้อย fail เรา fail อีกแล้วไม่เป็นไรทำภารกิจใหม่ได้ โทษเลยนะจาริชี
Three,
อุ้ย
two,
คีริว
one.
ใครเคยเล่นดูจิปอและพูดชื่อคีริวผิดบ้างอะ
Go, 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 go!
คอมเมนต์มาหน่อย คือ เป็นแบบนี้ทุกทีเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอ้ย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  รถเลย โอ้โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเหลืออีก100 วิเลย เหลือแค่ นาที1 นาทีครึ่งเอง อุ้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราไม่รีบเราไม่รีบ เหลือเวลาอีกตั้ง70กว่าวิ ใครเคยเล่นดูทิปวอลบ้างคือ ทุกเมืองมันต้องเขียนว่าดูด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 หมดเลย คือแม้แต่ ร้านค้าก็ยังเขียนว่าดูดช็อป แล้วก็ อันนี้คือก็เขียนว่า อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ดูดดูด คือทุกที่แทบจะมีดูดหมดเลย แม้แต่สูตรอะสูตรก็ยังเป็นดูดโบเลย ดูดโบนี่คือสูตรวิ่งเร็ว คือจำได้ว่าเคยพิมพ์สูตรได้อยู่แต่ตอนนี้ลืมเขียนสูตรแล้ว คือเขียนสูตรลืมอะลืมการเขียนสูตรโอ้ยโอ้ยโอ้ย รถลอยฟ้า พูดยังไม่ทันขาดคำเลยรถลอยฟ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเวลาอยู่ โอเคโอเค โอเคกด save เดี๋ยวหาย โอเคได้ give you some money มาได้แค่500 บาท ขอเงินขี้ริวมาได้แค่5 บาท เราเล่น500โอเคมาทำอีกสักภารกิจก็ได้ เดี๋ยวเอารถออกไปก่อน อ่ะไปชนคนสักหน่อย แงว ชนตำรวจแล้วก็ชนนี้ด้วยชนคน อันนี้มาหนีตำรวจก่อนก็เลยดีรถไปมานะ ถ้าใครเล่นดูทิปออ่ะ เวลาเราหนีตำรวจอ่ะเราจะไม่สามารถคุยกับพวก Richie หรือไม่ก็พวกนี้ได้พวกคีริว ไม่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะ รอบหน้าคิดว่าทำภารกิจเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวมาขายรถดีกว่า ว่าเห็นเมื่อกี้เห็นมีร้านขายรถด้วย โอ้โหรถทะลุ โอ้โห โอ้โห อันนี้เล่น slow mo โอเคต่อไป เก็บอุปกรณ์แฮกมา3ตัว จำได้ว่าที่เคยเล่นน่ะมัน อันนึงอ่ะมันที่แบบหายากมากก็คือ ที่ทะเลทรายนะฮะที่ทะเลทรายแถวๆศูนย์ปั๊มน้ำมันเอ๊ะมีรถดีกว่า เฮ้ย หวานหมูแล้วครับทุกคน มีรถแต่ค่อยยิงดีกว่าขี้เกียจ ถ้ามีรถปุ๊บอันนี้หวานหมูเลยฮะ แต่ว่าอย่าไปยิงเลยดีกว่า เดี๋ยวติดดาวอีก ขับรถไป ไนตัสปกติมันจะเป็นสีแดงใช่ไหม ไนตัสอันนี้โห สีม่วง สีม่วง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  เอาไปหาสิ่งที่ยากที่สุดแล้วก็ค่อยไปง่ายสุดดีกว่า ง่ายสุดก็คืออยู่ที่สถานีด้วยแหละฮะ สถานีตำรวจนะ คือก็งงกันอุปกรณ์แฮกไปอยู่ที่นู่นได้ไง เพื่ออะไรไปอยู่ที่นู่นทำไม เพราะว่าอุปกรณ์แฮกมันผิดกฎหมายอะคือมันไปอยู่ที่นู่นได้ไง ที่ออฟฟิศอ่ะอันนี้เข้าใจอยู่นะที่ออฟฟิศมี USB ที่แรกมันมีนี่ ที่แรก มีตัวกดปุ่มแฮก แล้วก็จุดที่3อยู่ตรงหลังแท่นน้ำมัน เดี๋ยวพาไปให้ดูก่อนละกัน โอเคลงจากรถ เวลาในเกมนี้1นาทีจะเท่ากับ1วิ24นาทีเท่ากับ1วันในเกมนี้ ไอ้ลูกอะไรเนี่ย ขับรถไป ขับรถไป เงียวตกน้ำ ขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขา อันนี้จริงเขาเรียกว่าเนินดินนะ <laughs> ลิ้นพันอีกแล้ว ฉีดไนตัดไป เฮ้ยเกมแรกเกมแรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมแรก เฮ้ย เอารถติดเอา ตอนนี้ตังเรามีอยู่1,000 ล้าน ก็ยังดีกว่านี่นะยังมีตังกว่า300อ่ะ เริ่มต้นเกมอ่ะถ้าหากเราไปโหลดของแท้อ่ะจะได้ตัง300อันนี้คือไปโหลด mod มานะ คือโหลด mod มาก็เลยมีตังเยอะ ก็คือเรียกง่ายๆคือไม่อยากไปเสียตังค์นี่นะ ก็ขี้เกียจนี่นะ ขี้เกียจหาตังค์นะก็คือขี้เกียจหาตังค์นั่นแหละ เขา ที่เคยเล่นอยู่นะหากรถสปอน 3-4 พันเอ้ย 2-3 พัน มันก็รถ 3,000อะ คือขายปุ๊บอะ คือเวลาขายอะ ชี้หายแล้ว ชี้หายเผลอไปเหยียบหนาม เรียบร้อย เล่นดูทิปวอลมา เล่นดูทิปวอลมาแค่ปีเดียวอะนะ คือ เล่นถนัดมือมาก อ้าวรถเลี้ยวไม่ได้ <laughs> อ่ะ mission ละ อ้าวไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย ไม่เสร็จก็ช่วยไม่ได้ไปขโมย UFO แล้วกัน เอ้ย UFO นั่นมันจะดูดเราขึ้นไปเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับเร็วไปขับเร็วไป ฉีดในตัดฉีดในตัดไป ดูทิปวอล ต่อไป ไปเอาอุปกรณ์แฮก ก็คือมัวแต่ลีลาเรื่องอื่นนะ มัวแต่ลีลาก็เรื่องหนีตำรวจนี่แหละ เครื่องอุปกรณ์แฮกก็อยู่ที่สถานีทำไมถึงเราไม่ยอมให้ตำรวจจับเลยอะ ง่ายดี โอเคซื้อรถได้แล้ว พิมพ์สูตรก่อน โอเค พิมพ์สูตร โอเค DAY โอเคเช้าแล้ว ก็คือ ตอนเช้ามันสวยกว่าตอนกลางคืนนะ อันสุดท้ายอยู่ที่ออฟฟิศ ออฟฟิศ ออฟฟิศคือปลา fish แปลว่าปลาเดี๋ยวคนละอย่าง คนละอย่างละ อันนั้น มันชื่อปลานั่นมันออฟฟิศ ชีวิตจริงคือมอเตอร์ไซค์ชนประตูประตูพังแล้วแหละอ่ะ save ไปเลย กลับบ้านไปหาขี้ริว คือว่าเจ้าคีริวเนี่ยชอบหาภารกิจมาให้เราแบบเสี่ยงทายมาก ภารกิจที่โคตรเสี่ยงทายที่สุดก็คือไอเรื่องเฮแก๊งนี่แหละ คีริว ขอตีได้ไหมอ๋อ ขอตีหน่อย ขอตี ขอตี ยิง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  เออ ไม่ตายฮะทุกคน <laughs> ไม่ตาย ไม่ตายอะโอเคหวานหมูแล้วขอมายิงสักตืบหนึ่งตูม อ่ะมันเป็นระเบิดอีกสักตืบ บอม ซูมเอาแล้วกัน อ้าวรถหนีไปแล้วเอือก เฮ้ยยิงรถไฟได้ไหม เอ๊ะ รถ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  โอเค โอเค เงี้ยวยิงขึ้นฟ้าหน่อย เอือก ยิงกำลังจะฆ่าตัวตายเพราะหนีตำรวจนี่แหละ เอือก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย